สวัสดีครับ นี่ก็เป็น project ระบบบริหารจัดการ Apartment นะครับ ก็เมื่อเข้าสู่หน้าแรกของระบบก็จะเป็นให้กรอก username password ก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆครับ ก็คือ 1 ก็คือส่วนของ employee นะครับ ก็คือกรอกไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเราเป็น customer ก็คลิกที่ button นะครับ มี customer ก็จะกลายเป็นการกรอกของ customer นะครับก็จะขึ้น ในที่นี้จะขอลองกรอกเป็นแบบพนักงานก่อนนะครับ ก็ลองเข้าไป ก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็น menu bar นะครับ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ก็คือการ add มิเตอร์ไฟฟ้า มิเตอร์น้ำ การจ่ายเงินประจำเดือน แล้วก็ transference ต่างๆ พวกการเอาลูกค้าเข้าห้องลูกค้าออกจากห้อง แล้วก็การปรับปรุงแก้ไข หรือว่าพวกการบริหารค่าปรับต่างๆครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกการ รายจ่ายต่างๆนะครับ แล้วก็จะส่วนของ ประวัติลูกค้า การสร้างลูกค้าใหม่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ การ repair พวกประวัติการ repair ต่างๆนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกการบริหารจัดการประเภทห้อง แล้วก็การบริหารจัดการห้องนะครับ ซึ่งมันจะต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือในห้องจะต้องมีประเภทห้องอยู่แล้ว แล้วก็การบริหารจัดการพวก rate อัตราค่าน้ำค่าไฟ ค่าจอดรถ ค่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ประวัติของห้อง แล้วก็ room plan ก็คือแผนของห้องว่าภาพรวมเป็นไงตอนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกรายงาน อันนี้ก็จะเป็นรายงาน transaction เป็นผลรวม transaction ก็จะมีการแสดงค่า max ค่า min อันนี้ก็จะเป็นรายงานของ customer ก็จะมีการแบ่งว่า customer ไหนอยู่ไหนไม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผนภูมิ แสดงพวกรายงานชาร์ตที่ผมทำนี่ก็คือ แนวโน้มอัตรารายได้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเมื่อมีการเพิ่มลดค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นรายงานประจำเดือนนะครับ เป็น monthly report ประจำเดือน ส่วนนี้จะเป็นการบริหารจัดการ user ก็พวกเงินเดือนพนักงานการปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการข้อมูลส่วนตัว แล้วก็อันนี้จะเป็น message ภายในพนักงานกันเอง ซึ่งเมื่อมี message เข้ามาหาเรานะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ขึ้นครับว่า 1 new message ถ้าเรากดอ่านนะครับ ถ้าเรากดอ่านปุ๊บ เข้าไปอ่าน message แล้วก็เห็นไหมตอนนี้ก็หายไปแล้วครับ เมื่อเราอ่าน message แล้ว อันนี้ก็จะเป็นการส่งไปหาพนักงานอะไรเงี้ยครับ ก็เลือกพนักงานแล้วก็ส่งไปก็พิมพ์หัวเรื่องพิมพ์แล้วก็กดส่งอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูส่วนฟังก์ชันหลักๆของระบบก่อนนะครับ ในฝั่งซ้ายเนี่ยพอมาฝั่งซ้ายก็จะเป็นกราฟวงกลมที่แสดงสัดส่วนรายรับกับรายจ่าย อันนี้ก็จะเป็นของเดือนล่าสุด ส่วนตรงนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดของบริษัทเราเลย ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นการแจกแจงว่า income เนี่ยรายได้มันมาจากอะไรมาจากค่าห้องเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ค่าจอดรถอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นการแจกแจงสัดส่วนรายได้ว่ามาจากอะไรบ้าง ในส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นสัดส่วนของรายจ่ายว่าเราจ่ายอะไรไปเท่าไหร่บ้าง อย่างนี้จ่ายเงินเดือนไปเยอะมากเลย ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับ ส่วนทางขวาจะเป็น message alert ก็คือเป็นข้อความที่มาจากลูกค้าที่แจ้งมาครับ ลูกค้าผู้เช่าห้องเนี่ย อันนี้ห้อง 1001 มีการแจ้งมาว่านะครับ WRER อะไรสมมติเป็นข้อมูลสมมุตินะครับว่าอาจจะเป็นการ error หรือการอะไรเงี้ย ก็คลิกแล้วก็จะมีลูกค้าก็จะอัพโหลดรูปมาได้ด้วยรูปแบบเหตุการณ์ที่จะให้เราดูเนี่ยครับ ว่าอะไรเสียหายหรือว่าเป็นยังไงนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการออกรายงานนะครับ สมมุติเราออกรายงาน ประจำเดือนเนี้ยครับประจำเดือนเดือน 3 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็เลือก Export ไปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไป มาส่วนของในส่วนของตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นแผน คือแผนเนี่ยมันจะ real time กับการเมื่อเราเพิ่มลดห้อง มันก็จะ real time เพิ่มลดตามไปด้วย ในส่วนของสีเขียวนี่ก็คือ full คือมีคนอยู่ครับ คือสีเขียวคือเต็มแล้ว ส่วนของสีเทาคือว่างไม่มีคนอยู่ ส่วนที่เป็นสีแดงก็คือเป็นห้องที่มีคนอยู่ แต่ว่าเขากำลังจะออกแล้ว อีก0วันกำลังจะออกคือเขาออกวันนี้ครับ ปกติก็สมมติแจ้งออกล่วงหน้า 2 เดือนหรือเดือนหนึ่งก็จะขึ้นเป็น 30 แล้วก็จะเขาดาวตัวเลขถอยหลังไปเรื่อยจนถึงวันที่ออกอย่างเช่นนั้นนะครับ คือวันสุดท้ายที่เขาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแผนบอกห้องนะครับ แล้วก็จะมีการมุมมองในการแจ้งห้องอีกแบบเป็นแผนอีกแบบนึงก็คือแบบนี้นะที่ปุ่มสีม่วงได้เลยครับ มันก็จะเป็นการแจ้งห้องก็จะเหมือนกับว่าดึงรูปของคนที่เช่าห้องเนี่ยมาโชว์ว่า เขาอยู่ห้องห้องใครอยู่ห้องนี้บ้างห้องนี้ แล้วก็สามารถมีข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ อย่างเช่นเอามาไปชี้ อันนี้คือห้องอะไร1008 ห้องนี้ไม่มีคน ห้องนี้ไม่มีคน อย่างห้องนี้ ห้อง 1001 คนที่อยู่ชื่ออรวรรณยาเชี่ยวชาญ phone number ก็นี้อาจจะเป็นเหมือนกับว่าผมคัดแต่ข้อมูลที่คิดว่าแบบเหมือนกับ แบบพนักงานอาจจะต้องการใช้ด่วนอาจจะมีปัญหาต้องการโทรหาอะไรก็ไม่ต้องเข้าไปดูข้างในเมนูให้เสียเวลาก็มาชี้แล้วก็ดูได้เลยนะครับ ก็จะมีมิเตอร์น้ำกับไฟที่เหมือนกับว่าเอาไว้ดูว่ามันเป็นยังไงมันจดยังมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชี้ได้ก็จะเป็นชื่อของแต่ละคน พวกนี้จะเป็นข้อมูล real time ครับ เมื่อมีการปรับแก้ก็จะดึงข้อมูลมาจากตารางทันทีอะไรประมาณนี้ครับ มาในส่วนของหน้าบริหารจัดการประเภทห้องนะครับ ก็มันจะมีการอย่างเช่นห้องแบบ Standard Plus ห้องสตูดิโอเนี่ยก็จะมีการเพิ่มลดนะครับ เพิ่มการเพิ่มประเภทก็จะมีการเลือกไฟล์ได้ เลือกไฟล์ห้อง ผมก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือภาพในห้อง แล้วก็ภาพระเบียงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ภาพห้องน้ำเป็นประมาณนี้ไปนะครับ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลต่างๆ ลงไป แล้วก็ add แล้วข้อมูลก็จะมาโชว์นี้ก็สามารถ select ดูประเภทไทยที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ปลีกย่อยของมันอะไรประมาณนี้ สมมติตอนนี้ผมมีอยู่3ประเภทห้องนะครับ ผมก็อาจจะมา เพิ่มลดห้องได้ด้วย นะครับ มาที่การจัดการห้องก็เพิ่มห้องก็เพิ่มไป แล้วก็พิมพ์ชื่อไป แล้วก็มันจะมีต้องเลือกประเภทใดประเภทหนึ่งในประเภทที่เรามีอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็กรอกมิเตอร์เริ่มต้นกรอกอะไร add เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อห้องทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการเพิ่มลดลูกส่วนของการสร้างลูกค้าใหม่ ก็จะมีการสร้างลูกค้าได้นี่ครับ พอสร้างปุ๊บพอกด add ข้อมูลลูกค้าก็จะเข้ามาอยู่ เราก็จะมีการคือระบบเนี่ยสามารถเก็บเอกสารได้เลย เอกสารที่สำคัญก็จะมีอยู่ 2 ส่วนหนึ่งก็คือ สำเนาบัตรประชาชน 2 ก็คือ contract document ก็คือหมายความว่าเอกสารสัญญาก็คือเขาจะปริ้นอ่านได้เลยสมมตินี่ผมปริ้นของอาภาสิริแต่งประกอบนะครับ ก็กดแล้วก็ปริ้นเอกสารแล้วก็ มันจะขึ้นมาในรูปแบบนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ สั่งปริ้นได้ผ่านหน้าเว็บเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผม run ใน Google Chrome มันก็เลยไม่มีปุ่มปริ้นขึ้นมา แต่ถ้าเกิด run ปกติมันจะขึ้นนะครับ มันก็จะนี่ครับเป็น เอกสารสัญญาก็จะเอาข้อมูลมาแล้วก็อะไรเงี้ยข้อมูลส่วนตัวมาแล้วก็เป็นกฎสัญญาเบื้องต้นแล้วก็ให้เซ็นพอเซ็นเสร็จก็ สแกนข้อมูลกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ สแกนข้อมูลกลับเข้ามา แล้วก็เอามาอัปโหลดที่ตรงเนี้ยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอัปโหลดเอกสารสำเนาแล้วก็อัปเดตเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูล มาถึงในส่วนของนี้ก็จะเป็น พวก การจดค่าน้ำค่าไฟนะครับเอาขอได้ครับ ขอเป็นการย้ายลูกค้าเข้าห้อง ตอนนี้ลูกค้าที่ยังไม่ได้เข้าห้องของผมมีก็มีแค่คนเดียวก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะโชว์ห้องที่ว่างอยู่ครับว่าลูกค้าที่ชื่อวิเวียนจะเข้าไปอยู่ห้องไหน ก็เลือกได้เลยครับ เลือกนี้ไปเลยครับว่าเข้าไปอยู่ห้องไหน พอได้แล้วปุ๊บก็กด enter แล้วก็กด confirm แล้วก็ข้ามต่อไปขั้นตอนต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาต พูดถึงแบบการจดค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก่อนจะจดผมจะขอ เข้าไปดูหน้าในส่วนของลูกค้านะครับ ผมจะเข้าส่วนของลูกค้า ห้อง 1001ขอโทษนะครับ ต้องเปลี่ยนนี่1001 ตอนนี้คือรหัสมันเป็น 1001 ไปก่อน แต่ว่าลูกค้าสามารถปรับแก้ข้อมูลตัวเองได้นะครับ สามารถปรับแก้ edit profile แล้วก็ edit อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะมาโชว์ statement ก็คือเหมือนกับว่าค่าห้องเดือนนี้ ค่าห้องเขาอยู่ห้องประเภทอะไรประเภทหนึ่งที่ค่าห้องมัน 6,500 บาทเนี่ยครับ แล้วเขาก็จดค่าน้ำไปแล้ว ก็ตอนนี้ยอดรวมอยู่เท่านี้แต่ว่าค่าไฟนี่ยังไม่จด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดอกจันว่า เดือนที่เขาอยู่เนี่ยอัตราค่าน้ำมันหน่วยละ27 บาท ค่าไฟหน่วยละ12 บาทอะไรอันนี้เป็นประวัติที่เขาอยู่ย้อนหลังครับว่าเขาอยู่มากี่เดือนแล้ว ตอนนี้คนนี้ก็อยู่มา 1 2 3 4 5 5 เดือนครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ 6 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน้า talk คุยธรรมดานะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าที่แบบแจ้งแจ้งอะไรต่างๆ ไปที่นั่นแล้วก็เลือกไฟล์เพื่ออัปโหลด ไปได้ด้วยนะครับ ส่วนหน้ารวมก็จะเป็นหน้าที่บ่งบอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในส่วนของแอดมินต่อนะครับ ส่วนในส่วนของการ add ผมจะขออนุญาตลอง add เมื่อกี้ห้อง 1001 ใช่ไหม add electric cost นะครับ ห้อง 1001 ก็ หน่วย ก็ add สักตอนนี้ใช้ไปถึง 500 หน่วยนะครับ 500 หน่วยก็ save unit แล้วก็ผมจะขอมาดูที่หน้าจ่ายเงิน 1001 นะครับ ห้อง 1001 ห้อง 1001 มีค่าจ่ายทั้งหมด 7,289 บาทนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ view detail เพื่อมาดูว่ามันมีค่าห้องนะเท่านี้ มีค่าไฟ 276 บาท ค่าน้ำ 53 บาท แล้วก็ wireless เขาไม่ใช้ car park เขาไม่ได้ใช้บริการที่จอดรถ วันที่ครบกำหนดจ่ายคือวันที่ 5 ซึ่งวันนี้วันที่ 4 วันที่ 1 นะครับ ก็ customer ID ที่อยู่คืออันนี้ปุ๊บ ถ้าสมมติเขาจะจ่ายตังค์เลยก็กดนี่ครับ save ตอนนี้แอดมินก็จะเป็นระบบเหมือนกับว่าความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นการรับตังค์ธุรกรรมนี้ต้องมีความปลอดภัยก็แอดมินก็ต้องใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งสมมติใส่รหัสผิด ก็จะไม่สามารถรับไม่สามารถทำธุรกรรมตรงนี้ได้นะครับ ก็ต้องใส่รหัสให้ถูกต้อง แล้วก็นี่ครับ confirm to add อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะให้ลูกค้าคนนี้อยู่ต่อหรือว่าออกเลย ถ้าอยู่ต่อก็เลือกมา แล้วก็เลือกวันที่จ่ายเงินเดือนหน้ามานี้ครับ แล้วก็ add next ไป เท่านี้ครับก็จะเรียบร้อยนี่ครับ ยอดรายรับเห็นไหม income ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากที่รับเงินเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนยิบย่อยต่างๆ ก็พวก การบริหารจัดการนะครับ การเก็บเงินจ่ายเงิน แล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอไม่พูดถึงพวกนี้ พวกยิบย่อยของมัน มาดูที่รายงาน transaction summary ทั้งหมดของบริษัทนะครับ อันนี้ก็จะมีการแบ่งรายงานออกเป็น ผมจะกรุ๊ปไว้เป็นเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เป็นเดือนคือ node family เล็กสุดของมันคือเดือน ก็จะมีนะครับรวมห้องนี้มาแล้วก็ค่าไฟที่มากที่สุดของเดือนนี้อะไรนี้ค่าน้ำที่ว่าค่าเฉลี่ยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ผลรวมของมัน ก็มาเดือน 11 ก็เหมือนกัน มาก็จะมีการ หาค่ารวม max เฉลี่ยในรายปีครับถ่าย total of year ก็จะเป็นค่าตามนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีค่าอีกอันนึงก็คือรวมทั้งหมดก็คือจะอยู่หน้า2นะครับ มันจะมีอยู่2หน้า ก็หน้านี้จะเพิ่มไปเรื่อยตาม transaction ที่มีอยู่ก็จะมี ทั้งหมดรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟ income ในกราฟทั้งหมดว่ามันตัดสัดส่วนมาจากอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ต่อมาในส่วนของ customer ก็จะเป็น transaction ของ customer นะครับ เอาไว้ปริ้นออกเป็นรายงานได้เลย นี่ก็สามารถเซฟเป็นไฟล์ต่างๆได้นะครับ ก็อันนี้ก็ชื่อคนนี้ใช้ wireless ไหมถูกก็คือไม่ใช้ถูกก็คือใช้ผิดก็คือไม่ใช้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ status ก็ผมให้เป็นรูปสีเขียวก็คือเขาอยู่สีแดงก็คือออกไปก็จะมีกำกับไว้ข้างล่างนี่ครับ ในส่วนของ นี่ครับเป็นกราฟแนวโน้มอัตรารายได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ เส้นสีฟ้าคือ water ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงค่า คือมีการปรับลดราคามาปุ๊บแต่ว่ายอดรายได้เพิ่มขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ แต่เมื่อต่อมาก็มีเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นตามไปเรื่อย แต่ต่างจากชาร์ตเมื่อมีการปรับราคาขึ้นไป แนวโน้มลดมันก็ลดลงบ้างเพิ่มขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตามเดือนที่อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ project ผมก็มี scope หลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ยิบย่อยบ้างนิดหน่อยปะปนกันไปครับ สวัสดีครับ ก็จะเป็นการประมวลผลนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเข้าไปข้างในถึงตรงกลางนะครับ